ชวบไอ้มันมีสโมกสโมกกี่ใบ
หมกสมกสมกกู
เออ เออเอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับกูเกิดอะไรขึ้นกับกู
เอาไปสอง เอาไปสอง
Snake Eye destroyed.
Enemy capturing energy at B.
เก็บไปสองแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง
ไอ้ เออ ฟังกูฟังกูเอ้ยเอากูละบะ นะครับ
Enemy planted E M P.
เออ จะทีดีปะ
Three targets eliminated. E M P planted B.
เอ็มพี
Time to go home.
หมด
อื
Terminated.
แค่นั้นแหละ
อ
The last target might be a sneaky one.
มันคือ easy วะเกมนี้
อย่าวางไงวะ
ข้างหน้ามี คิวคิว
เฮ้ย
โดนดูด
ไอ้ปอนสแกนดิเฮีย
ไอ้โดนดูด
Enemy capturing en enemy spotted B.
มาแล้วสแกนแล้ว
Find the enemy.
สแกนให้กู
ไม่ต้องกังวลอะไรกันเลย
Devour the invader.
ฉันสแกนแล้วไงล่ะ
Head start.
เอ้ยสวยสวย ระวังในไซส์ไอ้ปอน
teamwork teamwork
Enemy spotted B.
ไม่มีว่างเปล่ายี่ห้อเนี่ย
B.
โอ้ยกูยิงไปสามตัวแล้วในไซส์ไอ้ปอนขวา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เ
Flash out.
ห็นอยู่เห็นอยู่
ปอนตรงนี้ตรงนี้ตรง
Say hello to my big fella!
นี้
เห็นอยู่เห็นอยู่หาจังหวะอยู่
มัน
Find the enemy.
นั่นนั่นนั่นปิดขวาออกขวาออก
Enemy
เออ
ไอ้ปอน
ไอ้มองไม่เห็น
Got you.
มาละของแท้มาละ
เออไว้ใจ
Be gone with your
กู
โอ้
Find the
โดนอะไร
โหปอนชิบหายแล้วช่วยกูที
อ่ะ กูก็โดนเหมือนกัน กูก็โดนคือกัน
อ้า
Devour the invader.
มีตัวทางกูมันวิ่งมามันหายได้
มีสแกนให้หน่อยเดี๋ยว
ได้เลยเพื่อน
天理を決する。
ไอ้นี่ข้างหน้ากูเอือ
One down.
เหลือตัวเดียว
No, poor little me.
วันนี้แหละวันนี้แหละกูจะเกิดอ่ะ
Say hello to my big fella!
เอ้ยอยู่บีอยู่ บี
Beware of enemy missile.
กูจะ
เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะเพื่อน
มึงจะ มึงจะซิทคอมกูไปไหนเนี่ยมึงจะช็อตฟิวกูไปไหนเนี่ย รอบที่แล้วกูไม่เกิดรอบนี้แหละ ของจริง
มึงจะเกิด
You're lucky that I'm on your side.
อ่านี่ แหละ กูเกิดใหม่แล้วเนี่ยเกิดสมใจแล้ว
จริงจริง
ไม่มีอะไรต้องกังวลเพราะอะไรกันเลย เพราะเรามาคู่ แล้วกูสแกนให้อีกไง
Find the enemy.
เนี่ยพวกมึงเล่นกันไม่ชอบเช็คหลังไง เอ้ยไอ้ปอน
เชื่ออะ what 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 the what the fuck
Enemy spotted A.
เมื่อกี้กูกูสาบานเลยนะเว้ยว่ากูยิงแลกกับมันแบบเปี้ยงเปี้
Encountered!
ยงเปี้ยงเลย
The owl's down!
แล้วเป็นไง
กูแลกกับมันเลยอะเมื่อกี้ กูสาบานเลยนะเว้ย
Nighthawk open for business. Armor pack. Enemy spotted A.
กูยิงแลกกับมันเลยเมื่อกี้น่ะ
เดี๋ยวกูจัดการให้
Enemy spotted A.
โอ้โห
We are unstoppable.
ร้อยเมตรเจ็ดยัด
มันเป็น เขาเรียกว่า buff skin
Look who has had the last laugh.
skin สวยอะก็เลยแบบยิงแรง
อ่า วันนี้เดี๋ยวผมจะ
Be bold.
ผมจะ เล่น snipe ให้ทุกคนดูนะ
เอ้ยหนึ่งยังยังยัง ยังยัง ปืนกลยังยิงไม่โดนเลยสัญหาไปจับสไน
เฮ้ยมันอาจจะ
แล้วสไนเก้าร้อยมึงขอสไนสี่พันไอ้สามพันเจ็ดมาขอมา
ไม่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 
ขอสไนสี่พันเจ็ดมารู้
นี่แหละ เนี่ยสไนนี่จะเปิดทำให้กูเกิดกูจะได้ช็อตแบบหล่อๆไปลง TikTok
Venom will corrupt their will.
ไม่รู้เห รอ
ของร้อยห้าสิบไอ้เหี้ยสไนนั้นมันยิงเข้าแค่ร้อยหนึ่ง
เอาเหรอจบแล้วชีวิตกู มึงค่อยๆดิ กูเข้าใจว่ามึงปืนกล
Find the enemy.
อืม มาเดี๋ยวกูเล่นยางกาว ยาวกลาง
Enemy.
นี่ไง กลางกลาง ใจกลางความรู้สึกเลย นี่มัน <laughs> นี่มันคลิปอะไรกันเนี่ย เออสโมกปิดว่ะ
ให้กูเจอละ
ไม่มี healing เลยหรือว่า อัพ mana strength
ขอ
เอ้ย smoke สองว่ะเดี๋ยวรอบหน้ากูเล่นอันนี้ดีกว่า
All targets clear.
กูเล่นนานางิดีกว่าไม่ไหวละ
เออเออเออ
มึงเห็นตอนเที่ยงไหมล่ะ
กู
มึงเห็นตอนเที่ยงที่เล่นไหมล่ะโอ้โหอีสปอร์ตเข้าสิง
เออ อืม
เข้าทุก
จริง
I leave them
เม็ด
ทำไมพอเปิดโปรแกรมอัดคลิปแล้วเป็นอย่างเงี้ย
no choice.
<laughs> พออัดคลิปเท่านั้นแหละอัปไปซาลอน อะไรเงี้ยอ่ะกูโดนอะไรอีกอะ
Enemy spotted mid.
อ่ะ
At your service.
มา มีสโมกหนึ่งก้อนกูเรียกก้อน
สโมกหนึ่งก้อนเนี่ยนะไอ้สัส
มาเพื่อนได้เวลาขนย้าย
Not enough money.
ใครมีห้าร้อยบริจาคให้มาหน่อยดิ
เหี้ยเริ่มเกมมามีกันอยู่คนละหกร้อยบาทมึงจะเอาที่อะไรเยอะแยะตังค์มีอยู่แค่แปดร้อย
มันจะมาขออะไรนี่
It is time we communicate in another form of language.
ในเวลาย่อง รอบนี้เราคนผู้ดูผู้ดูจะได้เห็นเออ แปด
A little something for you.
ผมดูบอกผมจะได้เห็นอะไรล่ะครับ
นี่ไง
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันมาสามตัวบี เออมาดินั่น แหละ
Enemy spotted B.
นั่นแหละ
Got a big headache?
มันไม่คะน้าหมูกรอบมึง มันไม่คะน้าหมูกรอบมึง
เดี๋ยว
เอาเลย
Enemy spotted B short.
เออ เอ้ย
โอ้ยโอ้โหสัตว์เดือดอยู่ข้างบนอีกตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
สวย
เนี่ยเออสักคนวะเออโอ้โหกูนึกว่าไม่มีใครสนใจแล้ว เอออะ
โอ้โห
E M P not defused yet.
อ๋อ
กูดอกกูดอก
เป็นท้อเป็นแท้
ทันทันอันนี้ทันอันนี้ถือว่าทัน
ได้ไหม
โอ้โห
แตก กระเด็นดอน
Failure is the stepping stone to
มาละ
มันผิดที่แซงนางนางงีไป
success.
อ่ะ
เหมือนจะเข้าบีนะ
Snake eye destroy.
เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ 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 เอ
เอ๊ะ
Enemy capturing energy at A. A little something for you.
เอเยอะ ไอ้ปอนกลาง
เอมีเอมี
ทำมีตัว
Enemy spotted A short.
อ้า อ้าว
E M P spotted A.
minimap แม่งหลอกกู
ตายไปแล้ว
เอ้ย
One enemy remaining.
เอาจริง
Sorry, Sakura.
เฮีย
เออเอาดีวะ
Spotted A.
เอาเอ
Victory!
อก
I'm already
ได้อยู่ได้อยู่
ว่าจะซื้อมายิงไอ้สัตว์
chickens.
มาละ นั่นนางหงีกลัวจริงละ กูซื้อปืนใหม่ทุกรอบเลย
What you want is weighed more than how you fight.
คิวก็ไม่ได้ไอ้สัตว์ตังค์ก็เสีย
เฮ้ยจน
โคตรไร้ประโยชน์เลยเฮีย
จน จน จนจัดเลย มาเอาหน่อยวะนั่นนางหงีเอาหน่อยวะเรื่องพาร์ทที่มึงเติมไป
Beyond the void!
ข้างล่างข้างล่าง
Enemy spotted mid.
Enemy spotted A short.
อ้าวมึงเอาไอ้ยีก๊อฟข้างหลังมึง
โอ้ยแม่งแม่งยิงไอ้เหี้ย
ไอ้หี
กูเห็นแล้วกูยิงอยู่
Serve one.
ไอ้ แล้วกูก็คิดว่ามึงไปมึงไปอยู่นู่นได้แสดงว่าไม่มีตัว
E M P.
อ่ากูวาร์ปมาไอ้เหี้ย
เลย
E M P planted.
สี่
กูกูนึกว่ามึงหันมาดูข้างหลังด้วยไง ไว้ใจ ไว้ใจผิด
การยิงอยู่แต่มันแปลกตรงที่มึงยิงมันไม่ตายนี่แหละ
ทำไมลูกกระสุนกูไม่มี damage วะ
ร้อยห้าสิบหก
One enemy remaining.
มันเป็นยังไงวะมันเป็น timing มันไม่ดีเออ
Victory! I'm a master in the making.
อืมโอเคได้ได้
มันอยู่มันขึ้น
เฮ้ยได้คอนเทนต์เลยมาให้เพื่อนทับถม
Victory belonged to us.
มันอยู่ที่ timing ไหมเนี่ย timing แย่ไปหน่อย เอา
Be cautious when things are
เอาเอาแล้วกูซื้ออะไรอ่ะ
ไม่ได้เล่น เอ็มสี่
looking good.
มา เอากดสองครั้งซื้อใช่ไหมโอเคเรียนรู้ละ มึงจะว้าไปอีกใช่ ไหม
Do not challenge the speed of a ninja.
ไปละกูได้คิวแล้วกูไปละ
Enemy and attacker spawn.
มันมีตัวมันมีตัว มันมีสแกรน
Multiple enemies in attacker spawn.
Flash out.
นี่เห็นไหม
One dead.
ไม่เห็น
มันอยู่ไหนวะ
แดดเมื่อกี้ไม่เจอใครเลย
Enemy and attacker spawn.
แล้วกูโผล่ไปกูโดน
อยู่บ้านมันมายิงอยู่บ้านมัน
A little something for you.
เฮ้ยเฮ้ย
กูกูกู
ใครวะ
กูสโมก
Enemy in attacker spawn.
เฮ้ยมันเข้าบีมันเข้าบีไอ้ปอน
Be gone with your sight!
E M P planted.
E M P planted B.
กูตัวหลบหลังมัน
สัตว์เพื่อนเต็มหน้าเลย
Enemy spotted B. Served one. Enemy in defender spawn.
I am the mist.
หนึ่งสามละฮัลโหล
Served another one. Defusing the E M P.
A little something for you.
หาตัวนึงให้เจอ
กูสโมกให้
ไอ้ไอ้นั่นมัน
อ้า
ไหวเฮ้ย เดินไปกันสองตัว
We fought well.
Time to go home.
ทำไม
ไอ้นนท์
why
Lawrence, the intrusion last time
why not to cheating ชิตตุ้ง มัน ฮึเป็นเพราะอะไร
was on me. Nothing to do with the Ikawa family.
Target locked!
แม่งเอ้ยตายลาก่อนกู
อ๋อ ไม่ได้อยู่ได้อยู่กูมีฮิลลิ่งเอาหมดละ
ไปดูบีเลยไอ้เหี้ยน่าจะเข้าบี
หลังเข้าหลังเข้า
เออเออเออ
เอ อลูกซองไง แต่โดนลูกซองเข้า
All
สัตว์และเฮียนี่เล่น
หลัง
time to show them what
สไนด้วย
อื
I'm made of.
ม ไอ้สะในเขาดีสะในเขาแพง
นี่ไง
อ่ะ
สี่พันเจ็ดไม่ได้มีประโยชน์เฮียอะไรเลย
Do not challenge the speed of a ninja.
A little something for you.
เฮ้ยร้อยสาม ร้อยสามสิบร้อยสามสิบนัดเดียวนะนี่มึงต้องได้แล้วคิวนะ
เพื่อนช่วยไปเลย
Also, I don't have to convince anyone.
千里を決する。
เฮ้ยอะไรวะ
Get ready to slaughter!
Beware the mist, my friend.
กูบังกูบัง กูบังใคร
Multiple enemies hit. Target locked! Fire!
อันตรายอันตราย
Enemy spotted B short.
พลาดว่ะไอ้ เหี้ย
One down. Enemy E M P spotted B short.
ไอปอนระวังบีเมนเข้านะ
เสียงมาละเสียงมาละ
A little something for you.
เนี่ย
สวยเพื่อน
การสโมกกูนี่มันอีสปอร์ต
เพื่อน ช่วยเพื่อนปาดหน่อยเออเออปาดปาดเออเออ
เอ้ยโอ้ย
Precision.
สักทีดูว่าสักทีดูว่า
เดินลงไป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  เดินลงไปเดินลงไปหลังมา
เอายังยังยังไม่เลิกการกูอีก ยังซ้ำกูอีก ข้างหน้านี้เป็นจุดที่อันตราย เออ
Enemy capturing energy at A.
ข้างหลังหลัง
Multiple enemies A long.
Enemy spotted B.
นั่นแน่ไม่ได้แดกกูหรอก
One dead. Enemies.
Enemy spotted.
เอ้ยมาดิวะ อือหือไม่คณะหมูกรอบอ่ะ
Hiding in the dark may not be safe after all.
ตัวไหนมัน ไม่ตัวไหน
ต้องการอะไรบอก
มันบอดหมดละ
กูมีสโมก
ต้องการสโมกสโมก ด่วน
A little something for you.
นี่ไงแล้วสโมกดีด้วยไง
สวยดี
โอ้ระดับอีสปอร์ตไง กูชมตัวเองทำไม เอาวางเลย
Spotted mid.
เฮ้ยอย่าเบียดกู
A little something for you.
สิ
Spotted A long.
มึงเอาบอมมาไหมเนี่ย อ้าวแล้วมึงวางตรงนี้ไง
Planting the
วางอยู่
E M P planted.
วางมุมเปิดไงไอ้เหี้ยจะได้มีที่เล่น
ใช่ใช่เป็นการตัดสินใจที่สุดยอด
And number one. And
ไอ้เนี่ยเอาไม่ตายเอาไม่ตายอืม
Have a nice day.
คือซีโร่ได้ไปฝั่งนู้นมาฝั่งข้างซ้ายมึงข้างขวามึงเพื่อนปิดอยู่เพื่อนปิดอยู่
เพื่อนดูอยู่
อย่าอย่าอย่า panic อย่า panic
มีมึงอะ panic อยู่คนเดียวตอนเนี้ย
Enemy spotted mid.
One enemy remaining.
One dead.
โอเคไปละ
เดี๋ยวเทน ไซคำสุดท้าย
Let us put out that last spark of fire.
ฉันไม่อยากจะโดนระเบิด
เอาไม่ใช่ไปวางสิจะเดินตามกูทำไมโลก
เอาเขาจะบอมอยู่กูเหรอตั้งแต่เมื่อไหร่
Planting the E M P.
กูก็บอกอยู่ว่าเออฝากด้วย
E M P planted.
ก็ใช้ไปก่อน
For you.
มาแล้วมาแล้ว
สวยนะนั่งอยู่ไอ้ เหี้ย
Beware the mist, my friend.
เอาแล้วแล้วโหดไง แล้วพี่แกโหดขึ้นไงแล้วกูอันติไง
ตัวสุดท้ายละอ่าเนียนตีมึงเหรอ
เออนี่อันติกูอันติแบบหล่อเท่ไง
เอ้ยเดี๋ยว
อยู่ไหนอะ
นั่นไงกูว่าแล้วไอ้สัตว์อยู่กลางไอ้ปอนกลาง
เชื่อ
โอ้โห
มึงบอกกูช้าไป
You can't hide much longer.
มันยิงหัวกูแล้ว
โอ้โหโอ้โห
อะไรยังไงไง แล้ว reload ไงแล้วเดินหนีเลย
เห็นสเปรย์ปืนแล้วกูอยากจับมัน
แล้วเดินหนีเลยไง
ชนะแล้วไงชนะแล้วไง
เผื่อมันกู้มึงทำไง
แต่
เผื่อมันกู้กู้ทันทำไง
You've impressed me.
ไม่ที่
เอาเผื่อไง
มึง
I got the E M P. A little something for you.
ไอ้เหี้ยแฟต
A little something for you. Enemy spotted a short.
Enemy spotted mid.
Be gone with your sight!
โอ้โหมึงจะดูดอะไรกูอ่ะ
overtime ให้
Enemy spotted B.
ข้างบน
One enemy remaining.
เอ้ยจังสี่วะ
Take this!
เป็นการแก้แค้นที่นุ่มนวลมาก
I got the E M P.
อ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็น
ใจครับ
มึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดประสิทธิภาพเต็มที่ยิงกันเพื่อนนี่ไง
Victory!
เออ
Overtime.
overtime ใครได้สิบรอบก่อนชนะเอาวะ
A little something for you.
ติ่งแงะติ่งแงะ ครับท่านผู้ชม
Multiple enemies be long. A wolf
เออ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 
ชนะ
มันมีซ้อนมันซ้อนกันอยู่มันได้ระเบิดใช่ไหมนี่ไงมาแล้วไง
ยิงที่อะไรวะ
ร้อยนัดเออ
Time to go home.
For my family.
กูเองกูสโมกเอง
A little something for you.
เล่นทางเดียว
เยอะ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 
อือหื อ
Enemy capturing energy at B.
กูจะบอกมันช้าไปกูขอโทษแล้วกันนะ
สามตัวอย่างน้อย เมื่อกี้นะ เออ เออ
Enemy spotted B long.
ระบีดระเบิด
Enemy spotted B.
เออ
Enemy E M P spotted B.
One enemy remaining.
Blink! Know your place.
เมื่อกี้กูก็สเปรย์งั้นแหละ
ไหนแล้ววะ
แต่ไม่โดนหัวใคร
E M P.
อ่ามันเก็บบอมแล้ว
All right.
E M P planted. E M P not
ไม่ไง
Ninjas are best at cleaning
defused yet.
อือหือ
up.
Clear the area first.
Defusing the E M P.
Use the E M P.
ยี่สิบห้ากับหกตัวความแตกต่างคือเหี้ยอะไรกัน
แซมเปิล
You're welcome.
เรียกว่าทดสอบ อะไรใครยิงเนี่ยเลย